ดีใจไม่ถามเรื่องสว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบื่อ คืออย่างนี้คืออย่างนี้ไอ้เรื่องสวเนี่ยผมว่า
มีเรื่องหมูเถื่อนด้วย
ไอ้ผมว่าผมว่านะไอ้เรื่องสวที่เขา มันมัน มันมันก้าวข้ามเรื่องการเลือกการรับรองผลการเลือกสวไปแล้ว
อันนี้เลยจุดละ
มันเลยจุดละขณะนี้
มันมาอยู่ที่ตั้งเกมในสว
ขณะนี้มันเข้าสู่โหมด
เลือกประธาน
ศึกชิงตำแหน่งประธานรองประธานวุฒิ
อ่าใคร
และรวมถึง
ประธานกรรมาธิการชุดต่างๆโดยเฉพาะชุดสำคัญสำคัญ
ศึกชิง โควต้ากรรมาธิการชุดต่างๆแต่คราวนี้มันก็เกิดการจับกลุ่มตั้งกวน ต่อรอง
อ่าแน่นอนต้องมี
แลกเปลี่ยนเจรจา
ค่ะ
ขณะนี้มันอยู่ในขั้นตอนนี้เลือดสาด และ สุดแสนจะดราม่า ขณะนี้ถามกันขึ้นมาเยอะเหลือเกินว่ากลุ่มไหนเป็นอย่างไรกลุ่มไหนเป็นอย่างไรด้วยความเคารพนะ เวลามองเข้าไปในสวชุดปัจจุบันสองร้อยสวตอนนี้หักไปหนึ่งเอ๊ะเขาก็เลื่อนทดแทนแล้ว
เลื่อนเลื่อนเพราะสวเขามีสำรองอยู่แล้วก็เลื่อนมาก็สองได้ได้สองร้อยเท่าเดิม
ขณะนี้ ขณะนี้ ขณะนี้ถ้าเวลาถ้าผมมองเข้าไปที่สองร้อยสวขณะนี้นะถ้าถามว่าเขาแบ่งกลุ่มก๊วนกันอย่างไรที่ผมเห็นชัดที่สุดเนี่ยกลุ่มก๊วนเดียวก็คือสีน้ำเงิน
อืม
สีน้ำเงินเดิมเขาบอกว่ามีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเศษเศษ แต่วันนี้ไม่ใช่เขาพูดกันที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอ้ขึ้นมาเยอะนะขนาดแค่ยังไม่ได้เปิดประชุมนะแต่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเยอะอะ
สวสีน้ำเงิน เขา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 เดินเกม ในรูปแบบที่ครูใหญ่เขาเขียนเอาไว้ทั้งหมด
ดึงเข้ากลุ่ม ดึงเข้ากลุ่มเข้ากวนอืม
เขา เขานิ่ง
เงียบอะมาเงียบเงียบอะ
เขาเงียบ
พี่ดาเห็นไหมมาเงียบเงียบอ้าวจากร้อยยี่สิบหกไปร้อยสี่สิบ
เขานิ่ง เขาเงียบและเขาก็กินเรียบ
เออ
ด้วยวิธีการของครูใหญ่
เออ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบกว่า
กลายเป็นร้อยสี่สิบ
ผลการเลือกว่ากันว่าล่าสุดน่าจะขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า
ค่ะหรืออาจจะถึงร้อยสี่สิบ
ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็แย่แล้ว
ก็เยอะนะ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าจากสองร้อยนี่ก็แย่แล้ว
ก็
ถามว่ามันงอกมาได้อย่างไร
เออ
เขาพูดกันว่า มันก็แลกเปลี่ยนกันไป
เออคุยกันดิวกันแล้วตกลงดิวได้
มัน
มันคลิกมันคลิกกัน
มันก็ตกปลา มันก็ตกปลาก็ตกกันไป
ตกปลาในบ่อวนเนี่ย
โอเค ทีนี้ทีนี้ผมก็สงสัยสงสัยแต่ละกลุ่มก็เคลมว่ากลุ่มของตัวเองอะเยอะ เช่นไปถามหมอเปรมศักดิ์เพียยุระที่เขาตั้งกลุ่มสวสีขาว หมอเปรมศักดิ์ก็โม้ในกลุ่มแกมีสิบกว่าคนมีสิบกว่าสส
จริงเหรอ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราคุยกับอาจารย์นันทนานันทวโรภาส
อาจารย์นันทนาเขาบอกมีเท่าไหร่นะสามสิบ
แกนกลางของกลุ่มสวอิสระหรือสว
พันใหม่
สีส้มหรือที่เรียกตัวเองว่าสวพันธุ์ใหม่
เขาขอใช้ชื่อพันใหม่
เมื่อวันศุกร์ สัปดาห์ที่แล้ว
อาจารย์นันทนาบอกว่ามี
สามสิบ
แล้ววันนี้นับถึงไหม
ไม่ถึงอ่ะ
นับอยู่ยังไม่ถึงสามสิบ
มันจะถึงได้ไง
จริงๆนะคะอาจารย์นับแล้วยังไม่ถึงค่ะ
อาจารย์เนี่ยนะอาจารย์เก็บบอกเมื่อวันศุกร์ว่าสวพันธุ์ใหม่กลุ่มอิสระของแกมีอย่างน้อยๆสามสิบ ในสามสิบนัดแนะจะมารายงานตัว กับวุฒิสภาพร้อมๆกันในวันที่วันวันที่สิบห้าคือวันนี้
วันนี้ สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงหลังจากนั้นก็จะเปิดการแถลงข่าวถึงท่าทีจุดยืนทิศทางที่จะเคลื่อนไปของสวพันธุ์ใหม่
ใช่ เออเพราะเขาคุยกันเสาร์อาทิตย์แล้วเขาบอกเขามีการคุยแต่เขาไม่เปิดเผย
แกพูดตัวเลขสามสิบใช่ไหม
วันนั้นใช่
นัดรายงานตัวพร้อมกันใช่ไหม
ใช่
ปรากฏว่าพอถึงวันอาทิตย์เมื่อวาน ไปรายงานตัวเท่าไหร่
อืม
ไปนานไปรายงานตัวหนึ่งร้อยแปดสิบหก
ค่ะขาดอีกสิบสี่คนวันนี้
ไปรายงานตัวหนึ่งร้อยแปดสิบหกมันมันขาดสิบสี่จะมารายงานตัววันที่สิบห้า
นั่นแปลว่า
แปลไทยเป็นไทยว่า ไอ้สวพันใหม่ของแกที่บอกว่าสามสิบมันเหลืออยู่แค่
สิบสี่
สิบสี่นะจดไปนะ
สิบสี่
จดไปนะสิบสี่นะ
สิบสี่ที่จะรายงานตัววันนี้
สิบสี่นะ รายงานตัววันที่สิบสี่และสิบสี่รายงานตัววันนี้เป็นของแกทั้งหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เออนั่นสิ
โอเค ย้อนกลับไปที่หมอเปรมศักดิ์ที่บอกว่ากลุ่มสีขาวแกมีตั้งสิบสว
สิบ อืม
แต่แกก็ไม่ยอมเปิดชื่อ
ไม่แล้วนับได้ไหมนับยังนับหัวไม่ได้เลยว่าจะเอาใครมานับบ้าง
ผมก็ไม่รู้
<laughs> ยังงงอยู่
ผมผมคิดเล่นๆนะสมมติว่าทุกคนที่โมโมตัวเลขมาแล้วเป็นของจริงก่อน
เออ อืม
พันใหม่สามสิบสีขาวอีกสิบเป็นสี่สิบ
อ่ะ สี่สิบอืม
สี่สิบนะยังแล้วยังไม่พูดถึง
เออ สีแดง
ยังไม่พูดถึงสวสีแดง
เออสีส้ม
ยังไม่พูดยังไม่พูดถึงสีส้มอยู่ในกลุ่มพันใหม่มันอยู่พันใหม่อยู่แล้วนะ
เอารวมในกลุ่มพันใหม่ไปอ่ะ
ผมนั่งนั่งนึกนึกนับไปนับ
ยี่สิบเองเหรอ
กลุ่ม กลุ่มกลุ่มกลุ่ม กลุ่มนั่นไง เอ่อ กลุ่ม อยู่ๆก็มีข่าวว่า บ้านป่าเขาก็ไปตกสว
เออใช่ใช่ใช่ช่วง
เขาก็ไปตกสว
ตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เขาไปเขาก็ไปตกสว
อืม
แล้วเขาบอกเขาตกมาได้เขาก็ตกมาได้เขาก็ตกมาได้สามสิบสว
ตกปลา ในอ่างวน โอ้เกินแล้ว
เขาโม้ว่าเขาได้สามสิบสว
เกินเกินละเกินละถ้ามาอีกสามสิบนี่สองร้อยกว่า
ผมก็นั่งคิดเล่นๆนะพันใหม่สามสิบ บ้านบ้านป่าไปตกมาอีกสามสิบเป็นหกสิบ
หกสิบ เออ
หกสิบสีขาวของของของหมอเปรมอีกสิบเป็นเจ็ดสิบ
กลุ่มเสรีสิบเจ็ดสิบ เออ
เอา
เพื่อไทยก็ยังไม่มีนะแล้วก็ของกลุ่มนั่นร้อยสามห้าอีกโอ้ยมันเกินสองร้อยนะ
ก็ผมยังขำๆอยู่เลยไงผมบอกช่างมันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานั่งดูใหม่ก็ได้
ไม่ต้องรีบ
ผมถามจริงๆเถอะไอ้โครงสร้าง หรือส่วนผสมของสองร้อยสวอย่างที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย ใครได้ตำแหน่งอะไรอย่างไรมันมีความหมายไหม
<laughs> ดูทรงแล้วไม่มีหรอก ดูเสียงข้างมากสิ อืม
ประธานยังไงก็สวสีน้ำเงินรองประธานรองประธานเนี่ยอย่างเกรงใจ
สีน้ำเงิน รองก็สีน้ำเงิน หนึ่งคน
สีน้ำเงินก็เก็บไว้หนึ่ง
แน่นอน
อีกหนึ่งเอาไว้แลกเปลี่ยน
ป่าลอยต่อป่ะ
อีกหนึ่งเอาไว้แลกเปลี่ยน
เขาบอกไปแลกกับบ้านป่า อืม
เผลอๆจะไม่ให้บ้านป่าด้วย
เออ ไม่ให้บ้านป่าให้แต่กรรมาธิการ
เผลอๆอาจจะให้สายสีแดงเพราะยังอยู่รัฐบาลร่วมกันอยู่
อืม
ถูกไหม
มีความน่าจะเป็น
โอเคก็ให้สีแดงไป
เออ คุยง่ายหน่อย
ส่วนส่วนบ้านป่าไอ้ไอ้ที่โม้ว่าสามสิบเขาไม่เชื่อนะ
เขาบอกเขาไม่เชื่อเนี่ยแหละ เขาเลยไม่ให้
มี
เดิมมาคุยแค่สามสิบ พอมาดูเช็คเรตติ้งเสาร์อาทิตย์แล้วบอกไม่ถึงสามสิบไม่ให้แล้ว
ไปไปตกมาได้แค่
ไม่กี่คน
แค่ถึงสิบหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละผมก็บอกคิดว่าอ่ะช่างมันเถอะ คือคือมงคลสุรสัจจะ มงคลสุรสัจจะ
ว่าที่
จะได้เป็นประธานวุฒิหรือจะเป็นบิ๊กเกรียง
บิ๊กเกียง อืม
ได้เป็นประธานวุฒิมันไก่ขาเท่ากันมันก็
กลุ่มเดียวกัน
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
จะคนไหนก็ไม่ได้แตกต่างใช่ไหม เพราะอยู่สีน้ำเงิน
อืม อืมก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
อืม
อืม เรื่องของหมอมิ้งถามว่าหมอมิ้งหายไปไหน
หายไปไหน
หมอมิ้งก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละก็ก็ก็ยังไม่ได้หายไปไหนหรอก
ตำแหน่งยังอยู่
หมอมิ้งก็ยังเป็นเลขานายก หมอมิ้งก็ยังเล่นบทนายกน้อยๆแต่สไตล์ของหมอมิ้งเขา
นายกน้อย
low profile เขา low profile
อืม
ก็แค่นั้นแหละ อืมก็ไม่ได้หายไปไหนนี่
ยังอยู่ จะตอบง่ายๆคือยังอยู่ไม่ได้ไปไหนอยู่ที่เดิมแต่อาจจะโลโปรไฟล์
ยังอยู่ และ และและผมบอกเลยนะ ว่าที่ powerful ที่สุด
คือ
กวนที่ powerful ที่สุดในพรรคเพื่อไทย
คือ
และในรัฐบาลก็คือกวนกวนแคร์ กลุ่มแคร์เก่า
กลุ่มแคร์
จำได้ใช่ไหมครับก่อนเลือกตั้ง อดีตไทยรักไทยกลุ่มหนึ่งเขารวมตัวกันและเขาตั้งกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มแคร์
ค่ะ
ทำหน้าที่ผลิตชุดความคิด ทำหน้าที่ผลิตนโยบาย และนำออกมาขายสังคมตลอดเวลาตลอดเวลา กลายเป็นกลุ่มที่ทำตัวเป็นถังความคิดอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะมีหมอมิ้ง มีเด็กอ้วนภูมิธรรม
พี่อ้วน
มีหมอเลียบสุรพงษ์สืบวงลี
อืม สืบวงลี
มี ดร.สุภวุฒิสายเชื้อ
อืม
ดังนี้เป็นต้นกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ powerful powerful อย่างไรวันนี้
ทิ้งแฟง
เดอะอ้วนภูมิธรรม ก็จะเป็นมือคุมยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย
ของพรรคเพื่อไทย
และเป็นมือคุมยุทธศาสตร์ทางการเมืองของรัฐบาลเศรษฐา
ค่ะ
เป็นรองนายกทางด้านความมั่นคง
ควบ อืมควบหรอก
ควบรมวพาณิชย์
พาณิชย์ดูเศรษฐกิจ
โอเคเอา คิดนี่คือภูมิธรรม เขย่งเก่งกอยทางขา แกทาง คล่อมงานจนกระทั่งผมนึกว่าแกมีสักสักสักร้อยขานะ ทางขาคล่อมไปหมดทางขาคล่อมไปหมดเลยทางขาคล่อมไปหมดเลย
อย่าไปแซวพี่อ้วนเยอะขนาดนั้น แซวพี่อ้วนขนาดนั้น
เออเนี่ย powerful หมอเลียบหมอเลียบเป็นเงาของอุ้งอิง
ดูเรื่องไอ้นี่ไงโครงการ ซอฟต์พาวเวอร์
หมอเลียบ
กับ สามสิบบาท plus
เป็นเงาของอุ้งอิง ประกบอุ้งอิง ทำตัวเป็นพี่เลี้ยงอุ้งอิง ในแทบจะทุกเรื่องที่สำคัญสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นเขาจะใช้เอางานซอฟต์พาวเวอร์เป็นงานสร้างชื่อ สร้างตัวสร้างเครดิตให้กับตัวอุ้งอิง
ผลงาน
เขาก็เอาหมอเลียบไปประกบอยู่ข้างๆตัวอุ้งอิงทำหน้าที่เคลื่อนซอฟต์แวร์แห่งชาติ และเมื่อถึงช็อตที่จะหยิบฉวยเอานโยบายสามสิบบาท รักษาทุกโรค
สามสิบบาท plus อันใหม่
มา relaunch มา
อืม
มาแต่งหน้าแต่งตาเพิ่มเติม
ค่ะ
กลายเป็นสามสิบบาทรักษาได้ทุกที่
plus เออ
สามสิบบาทรักษาได้ทุกที่ เขาก็เอาอุ้งอิงไปเป็นประธานคณะกรรมการที่เรียกว่านโยบายสามสิบบาท plus หรือรักษาทุกที่
ค่ะ
แล้วก็เอาหมอเลียบไปประกบเป็นเงาสั่งการในกระทรวงสาธารณสุขแทนอุ้งอิง
คิดเคลื่อนไง
กลายเป็น เป็นรัฐมนตรีเงาอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข
อืม
อย่างนี้เป็นต้นไม่ได้หายไปไหนเลยนะกลุ่มแคร์นี่
ยังอยู่
powerful เพียงแค่เขาเก็บเนื้อเก็บตัว แต่เนี่ย powerful ตัวจริงหมอเลียบนี่แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีสาธารณสุข พูดเลย คุณหมอคงไม่โกรธนะ นั่นแหละถูกไหม ดังนั้นเขาไม่ได้ไปไหนหรอกกลุ่มแคร์ดร.สพุสายเชื้อก็ได้เป็นประธานสภาพัฒน์
ประธานบอร์ด
ประธานบอร์ดสภาพัฒน์
ใหญ่
ใหญ่นะ
ใหญ่ดิ
จากจากจากภาคเอกชนจากภาคธุรกิจเอกชน ถูกไหม
มาอยู่ ใช่ค่ะ
อยู่กลุ่มภัทรอยู่กลุ่มธุรกิจภัทรแล้ว
ค่ะ
กระโดดขึ้นไปเป็นประธานบอร์ดสภาพัฒน์ใหญ่ ใหญ่ใครอีกอะ
ก็ทำงานสอดประสานกับรัฐบาลได้สบายๆ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
อืม